งานมงคลวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อาจารย์แขกลือเสาะมันตสยาม ขอเชิญลูกศิษย์ลูกหานะครับ และผู้มีจิตศรัทธาร่วมพิธีมงคล รับพลังบุญแล้วก็ขอพรให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยตามรอยอานิสงส์แห่งพระอุปคุต ณ วิหารเซียนมันตสยาม ลาดหลุมแก้ว ปทุมธานี มหาพิธีฉลองเบิกเนตร แล้วก็ปิดทองพระอุปคุต ปาฏิหาริย์แห่งศรัทธาในอดีต เชื่อกันว่าการที่พระอุปคุตขึ้นจากบาดาลมาให้ชาวบ้านใส่บาตรได้นำมาซึ่งความร่ำรวย แต่สิ่งที่เกิดขึ้นอย่างชัดเจนที่มันตะสยามวิหารเซียนเมื่อเร็วๆนี้คือหลังจากที่อาจารย์แขกลือเสาะได้สร้างองค์พระอุปคุตก็มีลูกศิษย์ถูกรางวัลที่หนึ่งมูลค่า สามสิบ ล้านบาททีเดียวนะครับณพิธีมหาพุทธาภิเษกแล้วก็หล่อพระพุทธรูปองค์เทพเพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนาแล้วก็บารมีได้แก่หลวงพ่อเงินนะพระศิวะ ฤาษียิ้มแป้น องค์พ่อจตุคามรามเทพ มหากุศลทานบารมีร่วมเป็นสักขีพยานแล้วก็รับบุญใหญ่ในการแจกข้าวสารช่วยเหลือผู้คนเริ่มพิธีตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสิบเอ็ดนาทีเป็นต้นไปที่วิหารเซียนมันตสยาม ลาดหลุมแก้ว ปทุมธานี Kampeenews จะไปร่วมในพิธีนี้ด้วยนะครับ พลาดไม่ได้ครับ